ขี้ตะแล่มีกลิ่น รักแร้มีเหงื่อ หายขาดทั้งเหงื่อและกลิ่นตลอดชีพ บ่มีกลิ่นบ่มีเหงื่อ ผู้ใดขี้ตะแล่เหม็น ยกมือขึ้น <laughs> ท่งนาสะดอกว่า <laughs> มันงาม เว้าเรื่องขี้ตะแล่หรือว่ารักแร้นะครับเนาะ <laughs> บางคนมันสิมีเหงื่อ เหงื่อซึมออกมาจากขี้ตะแล่ บางคนก็สิมีกลิ่น กลิ่นเหม็นแบบจังซี่ <laughs> จังซี่บ่ได้ บ่ทนบ่ได้เลยแหละนะครับ บางคนนะครับ บางคนมันเป็นแฮง ไปซื้อไอ้ที่ของแพงๆ ไอ้ 200-300 อิหยังนั่น มาทาแล้วก็ยังเอาบ่อยู่ แล้วสิไปซื้อให้มันเปลืองตังค์เฮ็ดหยังล่ะ มาเอาวิธีพื้นบ้านไปใช้ รับรองบ่มีกลิ่นบ่มีเหงื่อ มันหายขาดอีหลีนะครับ บ่ว่าเหงื่อนี่ก็สิบ่มี หายไปเลย กลิ่นก็สิบ่มี หายไปเลยนะครับ แบบตลอดด้วยนะ แบบตลอดเลยนะครับ สูตรนี้แบบตลอดชีพ บ่มีกลิ่นบ่มีเหงื่อ อยากรู้แล้วเด้นั่น ว่าเฮ็ดจังใดคือดีแท้ มา ไปเก็บเอา บ่ได้ซื้อดอก <laughs> ในป่านี่แหละ แต่ว่ามีอยู่ทุกที่นะพี่น้อง นอกจากเมืองป่าปูนเท่านั้นที่สิบ่มี นำบ้านนอกบ้านนาเฮามีทุกที่ นี่ใบของมันน่ะ เป็นเครือเป็นตับเป็นตับ ขึ้นนำต้นไม้ อูดรูดขึ้นไปพู้นล่ะ <laughs> งามคักนะครับ ใบตำลึงนั่นนะ หรือว่าใบผักตำนินบ้านเฮานั่นแหละ เก็บเอาก่อนนะครับ เก็บเอาเลย เอาแต่ใบนะครับ เอาแต่ใบ อันนี้เอาแต่ใบนะครับ เก็บลงไป มันเป็นเครือนั่นน่างามหลายยังวะ <laughs> เก็บเอาเลย ได้พอประมาณจะกำหนึ่งนะครับ แบบกำหนึ่ง กำแล้วแต่กำน้อยกำใหญ่แล้วแต่สิทำนะครับ ไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ตำให้ละเอียดหรือบดให้ละเอียดอิหยังก็แล้วแต่ให้มันละเอียดให้มันแหลกนั่นละ ไปหาปูน ปูนเคี่ยวหมากของผู้เฒ่า บ่ว่าปูนแดงหรือปูนขาวได้เบิดนะครับ เอาจากนิ้วโป้งมือหนึ่ง นิ้วโป้งขาก้อนน้อยๆ แล้วก็ไปแช่น้ำไว้จักพักหนึ่ง มันสิเป็นน้ำปูนใสนะครับ นั่นแหละ เฮาก็เอาเฉพาะน้ำปูนใสน้อยเดียวเท่านั้น เอามาหยอดใส่กับไอ้ใบตำลึงที่เฮาตำละเอียดแล้วนะครับ หยอดพอให้มันชุ่มๆ ให้มันเปียกๆ นะครับ น้ำปูนใสเนี่ย แล้วเฮาก็เอามาทาขี้ตะแล่ ทายามใดก็ได้ ทาว่ามื้อละจักสองเทื่อสามเทื่อจังซี้ บ่ว่าสิเช้าหรือแลงเท่านั้นเอง ทาเช้าแลงจักสี่ห้ามื้อจังซี้ ขี้เต่าก็สิบ่มี ขี้ตะแล่ก็สิบ่เหม็น เหงื่อก็สิบ่ออกขี้ตะแล่ เอ้า บ่เชื่อลองเบิ่งเท่านั้น <laughs> อันนี้ดีอีหลีนะครับ ด้วยภูมิปัญญาบ้านเฮาแบบพื้นบ้านเลยแหละ มันก็หายอีหลี บ่มีเหงื่อ บ่มีกลิ่น บางคนเฮ็ดงานหลาย ขี้เหงื่อขี้ตะแล่ เสื้อเปียก โอ้ย มอดยุ่มมอดยอดวะ <laughs> แล้วก็สิมีกลิ่นพร้อม แล้วเข้าไปใกล้คนนี่ก็สิเอาออกว่าแบบจั่งใด บ่ใคร่กล้าเข้าใกล้คน เพราะว่าเจ้าของกลิ่นโตแรง เอาสูตรนี้ไปใช้มันดีอีหลีนะครับ <laughs> ดีอีหลี อีสานบ่เจ้าบอกเลยว่า ดี สูตรนี้ใช้บ่จำกัดวัยนะครับ <laughs> ตั้งแต่น้อยฮอดเฒ่า เด็กน้อยก็ใช้ได้นำนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ บางคนเด็กน้อยมันไปโรงเรียนจั่งซี้ กลับมานี่กลิ่นโต กลิ่นขี้ตะแลมันแฮง อันนี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้คือกัน ใช้ได้ตั้งแต่ <laughs> น้อยฮอดเฒ่า <laughs> แฮงผู้แสผู้สาว ผู้บ่าวผู้แพ้วนั่น อย่าให้มีเด็ดขาด กลิ่นขี้ตะแลเนี่ย มันอายเขาซะดอกว่า <laughs> ผู้ใดมีปัญหาเรื่องอันนี้ เรื่องอันนี้นะครับ ก็ลองนำไปใช้นะครับ ก็สิเบิดไปทั้งกลิ่น เบิดไปทั้งเหงื่ออีหลี ภูมิปัญญาบ้านเฮาบ่น้อยหน้าแผนปัจจุบัน บ่เสียตังค์อีกต่างหาก แชร์บอกคนอื่นแหน่เด้อ <laughs> สวัสดีครับ